สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
ทีนี้ครับผมถามต่อดีกว่าว่าโอเค
ค่ะ
เรารู้แล้วมันเป็นศาสตร์ของการจัดเมื่อกี้เราพูดถึงห้อง CEO ไปแล้ว
ค่ะ
มันมีอีกห้องหนึ่งที่ผมอยากรู้แต่ก่อนที่จะไปห้องนั้นนะลองมาตอบเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มีคนถามว่าเก้าอี้มีล้อ หรือไม่ควรมีล้อครับเก้าอี้ CEO
อืม จริงๆแล้ว
อืม
มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วยเนาะแต่ถ้าแนะนำค่ะสำหรับเก้าอี้
อืม
CEO การมีล้อมันจะทำให้คุณรู้สึกสบายกว่า บางทีเราจะขยับตัวเราจะอะไรเราจะรู้สึกเหมือนแบบมันพอจะขยับเอาขยับไม่ได้มันคลืดออกไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
งั้นมีล้อดีกว่านะครับผม
ใช่ ค่ะ
Herman Miller ครับแนะนำครับ ตัวละ
<laughs>
4-5 หมื่น 60,000นะครับโอเคมี tie-in สปอนเซอร์ให้เขาได้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วอ่ะถัดมาครับหลอดไฟควรเยื้องอยู่หน้าโต๊ะใช่ไหมครับโทรศัพท์นาฬิกาแขวนอยู่ควรอยู่ฝั่งไหนซ้ายขวามีผลไหมสำหรับผู้ชายผู้หญิงผมชอบคำถามมากเลยบอกเลยนะครับสำหรับพี่นะครับผมตอนจบเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีฝากช่องทางติดต่ออาจารย์ของขวัญแล้วลองปรึกษากันเองดูผมว่าน่าจะ
ได้ค่ะ
personalize ได้มากเลยเพราะว่าเพิ่งจัดออฟฟิศใหม่พอดีเลยครับ
ค่ะ อืมไม่แน่ใจว่าอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของฝั่งของผู้ชายและผู้หญิงหรือเปล่าอันเนี้ยในเชิงชัยภูมิค่ะมันจะมีการจัดที่เรียกว่าเสือขาวมังกรเขียว
อ่ะ อืม
เสือขาวคือฝั่งของผู้หญิงมังกรเขียวคือฝั่งของผู้ชายในเชิงชัยภูมิ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันจะมีการวิเคราะห์ที่มากกว่านั้นคือในเชิงของพลังงานจริงๆที่อยู่ในห้อง
อืม
ค่ะดังนั้นการที่จะให้นาฬิกาสิ่งเคลื่อนไหวไปแขวนอยู่ตรงไหนอันเนี้ยจริงๆจะต้องวิเคราะห์ในเชิงของพลังงานรวมซึ่งต้องมีการคำนวณ
อืม อืม
ถึงจะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องด้วยค่ะเพราะว่าอย่างต้องดูด้วยว่านาฬิกาเนี่ยมันมีเสียงไหม
อืม
ถ้ามันอย่างบางทีห้องผู้บริหารจะมีนาฬิกาที่มีลูกตุ้มแล้วมีเสียงดัง
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยต้องวางในตำแหน่งที่ดี
อืม
ถ้ามันช่วยกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของความสำเร็จมันก็จะส่งเสริมเป็นพิเศษ
อื
ใช่ค่ะถ้าเป็นพวกนี้จะต้องหาจุดวาง
ม มันละเอียดมากเลยนะเนี่ยแม้แต่นาฬิกาเองมันก็ยังต้องมองแบบ specific ไปอีก
ค่ะ
แล้วทรงเกี่ยวด้วยไหมครับนาฬิกาแบบมาทรงกลมหรือมาทรงเหลี่ยมแล้วเป็นดิจิตอล
ค่ะ
สร้างความแตกต่างไหมครับ
จริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยมองหาหยินในหยางหรือหยางในหยินหาของที่เป็นจุดเด่นถ้านาฬิกาของเรามันเป็นแค่นาฬิกาเล็กๆที่เราตั้งเอาไว้ไม่ได้เป็นจุดสังเกตเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก
อืม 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 อืม
แต่ถ้ามันเป็นตู้นาฬิกาใหญ่ๆมีลูกตุ้มสวยๆที่เราตั้งไว้โชว์ด้วยแล้วทุกคนเข้ามาแล้วเห็น
อืม อืม
อันนั้นมันจะกลายเป็นจุดเด่นของการจัดฮวงจุ้ยห้องละ
อืม
คือสิ่งที่เราต้องคำนึงแล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน
ฟังดูมันมีความซับซ้อนแล้วก็ดูเหมือนเป็นเรื่องยากจังเลยแต่ถามจริงหน่อยสิครับแล้วถ้าคนหนึ่งคนที่เขาจะมาเรียนรู้ศาสตร์เนี้ย
ค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าฮวงจุ้ย DIY สามารถจัดง่าย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้2วันที่พี่ของขวัญกำลังจะจัด training อันเนี้ยพิเศษเลยสำหรับคนที่เขาอยากจะ เรียนรู้ศาสตร์ตรงเนี้ย
ค่ะ
2วันมันจะทำได้จริงๆเหรอครับ
ได้ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันง่ายยังไงครับ
จริงๆคลาสเนี้ยค่ะ
อืม
มันเกิดมาจากการที่เราอยากที่จะให้คนที่สนใจฮวงจุ้ยหรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าของเราอะค่ะ
อืม อืม
ได้มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยบ้านตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ เพราะซินแสไม่ได้อยู่กับคุณ 24 ชั่วโมง
อืม
นะคะ บางทีมันเกิดอะไรขึ้นในตัวบ้านหรือรอบๆบ้านของคุณน่ะ แล้วคุณไม่ทันสังเกตอะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหาเข้าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ถ้าเราสามารถที่จะมีความรู้เบื้องต้นค่ะ เราสามารถที่จะจัดการตัวเองได้
อืม
ก่อนที่จะต้องเชิญซินแสมาบ้านนะคะ เหมือนกับการที่ปวดหัวแล้วหยิบยากินนั่นแหละนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยสามัญประจำบ้านก็ได้นะคะ
อืม
คือสามารถจัดได้เอง
อืม
ซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นการรวมหลายๆวิชา ถ้าเราไปเรียนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยตามสำนักฮวงจุ้ยเนี่ยเรียกกันว่าเรียนกันปีหนึ่งอะ
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรของฮวงจุ้ย หลักสูตรของดวงเบื้องต้น
อืม
หลักสูตรของการหาฤกษ์ยามนะคะ ฮวงจุ้ยนี่ก็จะแบ่งเป็นฮวงจุ้ยชัยภูมิ ฮวงจุ้ยของปราณ
อืม
ใช่ค่ะ เราจะจับเอาแต่ละอันในส่วนที่คิดว่าคุณควรจะมีเอาไว้ใช้งานในบ้าน
อืม
อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง ต้องทำให้มันคำนวณยังไงแบบละเอียด อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่จะเน้นว่าคุณเอามาจัดบ้านตัวเองได้ในเบื้องต้นเลย ใช่ค่ะ ดังนั้นสำหรับอันแรกเลยที่จะได้แน่นอนในคลาสนี้ บ้านฮวงจุ้ยดีไหมเนี่ย
อืม
คือวิเคราะห์ได้เลย
อืมอืม
ค่ะ ภายในจบคลาสนี้เลย
ว้าวก็คือเราเรียนเสร็จปุ๊บวิเคราะห์ตัวเองได้เลย
อ่านพลังบ้านได้เลย บ้านเราฮวงจุ้ยดีไหม
ว้า
ไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนฮวงจุ้ยดีไหมอ่านได้เลย
เฮ้ ยผมว่านี่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะถ้าหากว่าเรามีศาสตร์นี้ติดตัวมันเหมือนเป็นศาสตร์เพิ่มมูลค่าเพิ่มในตัวเองเนาะไปออฟฟิศคนอื่นก็ทักได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรียนจบเนี่ยได้ข่าวว่ามีใบ cert ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ออกโดยสถาบันอะไรครับ
ก็จะออกโดย Happy Life Journey ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น สถาบันของเราเองค่ะ
ทุกท่านครับผมต้องบอกก่อนนะว่า อาจารย์ของขวัญเองก็มา set up ที่ห้องโอมนะครับแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าเราเห็นผลลัพธ์เชิงบวกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดได้ยังไงผมยังตอบไม่ได้นะครับแต่ที่ผมรู้แน่ๆคือมันเกิด Impact บางอย่างแล้วสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคือการที่มีอาจารย์ของขวัญคอยให้คำแนะนำคือดูแลอย่างใกล้ชิดมากแล้ว take care service เหมือน ถ้าพูดตามตรงคือเหมือนเป็นแม่ครับ คือแบบดูแลดีเวอร์นะครับดูแลดีเวอร์จริงๆแล้วก็อยากจะบอกนิดนึงว่าใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผมว่าไอ้2วันเนี้ยพี่ของขวัญน่าจะพาคน explore อะไรเยอะมากเนาะ
ค่ะ
งั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงห้องของ CEO ไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าผมบอกว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยครับ ความรักไม่ค่อยสวีวีวีเลยครับ
ค่ะ
ห้องนอนเนี่ยของคู่รัก มันสามารถเรียน2วันเนี้ยแล้วจัดให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นได้ไหมครับ
ได้
ยังไงครับ
เอาง่ายๆเลยค่ะห้องนอนเนี่ย
อืม อืม
ไม่รก
อืมอืม
ถ้าห้องนอนรกหงุดหงิดไหมคะ
หงุดหงิดครับผม
ใช่
อุ๊ยมีบังเอิญนะครับมีเจ้าตัวอยู่แถวนี้ครับใครนะเสียงสวรรค์มาจากไหนเมื่อกี้มีแอะแอะนะครับ
ใช่ค่ะเวลาที่ห้องนอนรกมันจะทำให้เราหงุดหงิดพอเราหงุดหงิดเรานอนอยู่กับสามีภรรยาเราจะไปหงุดหงิดกับใครก็หงุดหงิดกับคนข้างๆล่ะค่ะ
อืม ใช่ อ๋อครับ
ใช่ไหมคะ ตำแหน่งของการตั้งเตียงนอนค่ะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ฮวงจุ้ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าไม่ให้นอนใต้คาน
อืมเพราะอะไรครับ
ไม่ให้นอนใต้คานไม่ให้นอนในฝ้าเอียง
อืม
ปกติแล้วในห้องเราอะค่ะเราจะอาจจะมีเครื่องปรับอากาศมีแอร์หรือมีพัดลม
อือฮึอือฮึ อืม
เวลาที่ลมมันถูกเป่าออกมาจากอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ มันจะกระทบผนัง
อือฮึ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีคานยื่นลงมา
อืม อืม
มันก็คือกระทบคาน
อืม
แล้วถ้าเรานอนใต้คานลมมันก็กดลงมาที่ตัวเรา
อืม
พวกนี้เหมือนน้ำหยดลงหินนะคะ
อื
บ่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้าอันนี้ไม่ใช่เพราะคานนะมุมเสาด้วยนะคะเวลาที่พลังงานปะทะมุมเสาแล้วมาชนเรา
ม อืม อืม
มันไม่รู้สึกหรอกค่ะมันเบาๆมากเบามากๆจริงแต่ถ้าเรานอนนานๆเป็นปีๆมันจะเริ่มมีปัญหา
อืม
เราจะเริ่มรู้สึกว่าเจ็บอย่างสมมติมาชนไหล่อะเจ็บไหล่
อืมอืม อืม
ชนหลังเจ็บหลัง
อืม
นอนใต้คานอาจจะเหมือนเจ็บช่วงไหล่ช่วงบ่าช่วงหลัง อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่ามันชนตรงไหน
อืม อืม
พอเรารู้สึกว่าเรานอนไม่สบาย
อืม
เราก็จะเริ่มหงุดหงิดกันเอง
อืม
เริ่มอารมณ์ไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกี่ยวหมดเลยค่ะ
อืม
รวมไปถึงสีของผ้าปูที่นอน
อืม
ลองคิดถึงว่าเราแต่งห้องเราด้วยสีแดงผ้าปูที่นอนก็แดงทุกอย่างแดง
มันจะเร่าร้อนนะครับสีแดงเลยเวลาเรานึกถึงหนังแบบวาเลนไทน์มันต้องแบบแดงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันดีไม่ดีครับห้องนอนสีแดง
คนแต่งงาน ในคนจีนเนี่ยเวลาแต่งงานทุกอย่างแดงหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะมันก็ดีนะคะใน เวลาใหม่ๆเนาะ
อืมอืม
มันก็เหมือนกระตุ้นความเร่าร้อนกระตุ้นความรักเป็นพิเศษแต่นึกถึงถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในห้องที่มีแต่สีแดง
อืม อืม อืม
ตลอดเวลา
อืมอืม
อารมณ์ที่ได้จะเป็นยังไง
เราร้อนโมโหเงี้ยเหรอมันจะดุดันใช่ไหม
มันจะหงุดหงิด ใช่ค่ะ
จริงๆขอ reference นิดนึงครับสีแต่ละสีมันมี psychology of color ด้วยนะครับถ้าเราเห็นว่า สีของร้านอาหาร fast food หรือว่ากีฬาที่มัน active แบรนด์ที่มันเป็น active brand จะกลายเป็นสีแดงทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อุ๊ย LifeEnricher นะครับถือว่า active ไหมเนาะ
จริงๆแล้วทั้งหมดนี้แหละค่ะก็คือคำอธิบายของฮวงจุ้ยด้วย
เออ อืม อ
เพราะอะไรอย่างที่เราทราบค่ะการที่เราเห็นสีได้อะค่ะมันเกิดจากการที่แสงตกกระทบวัตถุ
ืม อืม อืม
แล้วมันวัตถุนั้นอะดูดกลืนแสงต่างๆไว้
อืม
แล้วปล่อยเฉพาะคลื่นแสงในย่านความถี่ของแสงนั้นมาเข้าตาเรา
อืมอืม
เราถึงเห็นวัตถุนั้นเป็นสีนั้นๆเรื่องของธาตุอะค่ะ
อืม อืม
ห้าธาตุเนี่ยดินน้ำไม้ไฟทอง
อืม
เราก็มีการแบ่งสีด้วยธาตุไฟคือสีแดงชมพูม่วง
อืม อืม
ธาตุน้ำคือสีฟ้าน้ำเงินดำเทา
อืม
สีเขียวคือธาตุไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันมีธาตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากพลังงานของธรรมชาตินั่นแหละ
อืม
แสงที่ตกมาถึงตาเรา มันสื่อถึงว่าวัตถุนั้นมันเป็นธาตุอะไรมันมีพลังงานแบบไหน
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพลังงานต่างๆก็จะส่งผลต่อพลังงานในตัวเรา
อืม
การที่อยู่กับแสงอยู่กับของที่เป็นสีแดง
อืม
มันคือความเป็นหยางมันคือธาตุไฟ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะให้ความกระปรี้กระเปร่าให้ความรู้สึกที่ตื่นตัว ใช่ค่ะเวลาที่เราใช้สีแดงอ่ะอย่างเช่นเวลาจะไปแข่งขันเวลาจะไปรบ
อืม อืม
มันรู้สึกปลุกใจ
อืม
สีแดงถึงเป็นสีของชาติอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันปลุกใจเราแต่ถ้าในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นสีฟ้า
อืม
มันให้ความรู้สึกที่เย็นเย็น
อืมอืม
สงบสงบนิ่งๆแต่ถ้ามันเริ่มเข้มขึ้นเป็นสีน้ำเงิน
อืม
มันเริ่มขรึมขึ้นละ
อืมอืม
พอมันเป็นสีดำ
อืม
มันเริ่มจะไปซึมเศร้าได้ละ
อ
ใช่ค่ะสีมีผลต่อสมองเราแล้วมันก็มีผลกับกายภาพเราด้วย
ืมอืม อุ๊ย น่าสนใจอ่ะ มันละเอียดอ่อนมากเลยมันคือ
ใช่ค่ะ
โคตร psychology เลยอะครับในการใช้
ค่ะ
color มาช่วยนะ
แม้แต่สีธาตุไฟนะคะ
อืม
แดงชมพูม่วง
อือหือ
มันมีค่าหยินหยางของไฟที่ไม่เหมือนกัน
อื้อหือ
อย่างเช่น
สุดยอด
ถ้าห้องนอนเนี่ย
อืม
เป็นสีชมพูความรักกับดี
อืม
ทั้งที่ก็เป็นสีธาตุไฟเหมือนกันแต่มันคือความสีธาตุไฟที่เจือความเป็นหยินเข้าไป
อืม อืม
นุ่มนวลกว่าในขณะที่ถ้าสีแดงมันคือไฟที่ร้อนแรงสุดๆเขามักจะใช้ในคืนแต่งงาน
อืมอืม อืม
เวลาที่ซินแสหาฤกษ์ที่ดีให้กับสามีภรรยาถ้าเป็นสมัยโบราณนะคะเขามีการคลุมถุงชนใช่ไหมคะ
อืม อืม
มาเจอกันครั้งแรกคือวันแต่งงานเขาต้องการจะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดเจอกันแล้วประทับใจมีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้แล้วจะให้ดีที่สุดถ้าสามารถมีลูกได้ในวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างผ่านกระบวนการคิดมาหมดแล้วว่าพลังงานเนี่ยเหมาะกับทั้งสองคนเอื้อต่อการที่จะมีบุตร
อืม อืมอืม อืม อืม
ใช้สีแดงเป็นตัวกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
โอ้โหทุกท่านครับฟังถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าถามอะไรอาจารย์ของขวัญไปตอบได้ลึก สมกับที่เป็นอาจารย์ของขวัญจริงเพราะว่าประสบการณ์กี่ปีแล้วนะครับ
20 ปี
20 ปีครับ เกินครึ่งชีวิตของโอมจริงนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับเรียกว่าเป็นโน้ตฮาวที่ดีมากๆเลยแล้วก็หลายๆท่านเมื่อกี้เนาะที่ ใครที่มาฟังไม่ทันก็อยากให้รู้ว่าเรื่องการเงินนะครับเรื่องการงานการ set up โต๊ะของคุณเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ในห้องนอนเนาะผมว่ามันก็มีหลากหลายมิติการเลือกสีการจัด
ค่ะ
environment ความเรียบร้อยของห้องแสงสีทั้งหมดเนี่ยแล้วเสียงเกี่ยวได้ไหมห้องนอนเกี่ยวได้ไหม
เกี่ยวด้วยค่ะ
เป็นไงครับบรรยากาศแบบไหนคู่รักถึงลุ่มรักลุ่มหลงเลยครับ
อืมจริงๆเราก็ต้องการบรรยากาศที่มันผ่อนคลายเนาะ ดนตรีที่มันแบบผ่อนคลายอารมณ์
เฮ้ยผมชอบ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราไปเปิดแบบ EDM อย่างเงี้ย
อ่า
ในห้องนอนโอเคในบางกิจกรรมมันอาจจะเหมาะแต่ถ้าเราต้องการการผ่อนคลายมันอาจจะรู้สึกแบบมันตึงเกินไป
อ่า โอ้ อืมอย่างบางกิจกรรมต้องพากันขึ้นมาเล่นฟิตเนสแน่ๆ
<laughs>
นะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็
โอ้
แสงในห้องนอน
แสงในห้องนอน
ใช่ค่ะห้องนอนมีไปทำอะไรคะ
ไว้นอนครับ
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นแสงมันต้องจำลองเหมือนพระอาทิตย์ตอนจะตกดิน แสงต้องเป็นแสง
โอ
warm
้
ไม่งั้นเรานอนไม่ค่อยหลับ
ต้องเป็นไฟส้ม
ใช่ค่ะ
ๆเป็น เขาเรียกว่า warm light
รวมถึงห้องนอนอยู่ตำแหน่งไหนของบ้าน
อืม อืม อืมอืมอืม
จริงๆถ้าสมัยโบราณเขาจะบอกว่าห้องนอนห้ามอยู่ตะวันตก
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่ฝั่งตะวันตกอะค่ะช่วงบ่ายคล้อยมาแดดมันจะเริ่มลงใช่ไหมคะแล้วพอตอนเย็นเนี่ยผนังมันจะยังซึมซับความร้อนจากแดดอยู่
อืมอืม อืม
มันร้อนมันนอนไม่ได้
อ
แต่จืริงๆแล้วอะมันไม่เสมอไปค่ะมันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของคนในบ้านนั้น
ม อืมอืม
ถ้าเราทำงานตอนกลางคืนล่ะ
อืมอืม
แล้วเรานอนตอนเช้าล่ะแล้วเราห้องเราไปอยู่ทางตะวันออกอะตอนเช้าพระอาทิตย์ก็ขึ้นแดดก็แยงตานอนไม่ได้
อืม อืม มันต้องอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยไม่มีสูตรสำเร็จ
อืม อืม
ไม่ใช่มาม่า
อืม
ไม่ใช่บอกว่าอ๋อเมืองจีนว่ากันแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ทำตาม
อืม
เราต้องดูว่าปรับเข้ากับสิ่งแวดล้อมของแต่ละภูมิประเทศแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหน
อืม อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเอาฮวงจุ้ยที่จัดในประเทศจีนสูตรแบบนี้เลย1
อืม
2 3 4 5 6
อืม
ไปจัดที่ออสเตรเลีย
อืม
คือเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ค่ะพลังงานก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
หรือว่าเมืองจีนบอกว่าควรจะมีธรณีประตู
อืม
มาเมืองไทยทำธรณีประตูไปเดินหัวทิ่มเลย
อืม
คือเมืองจีนมันหนาวมันมีหิมะเวลาที่หน้าที่หิมะมาเขาก็กันไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าบ้านใช่ไหมคะไม่ให้หิมะเข้ามาแต่เมืองไทยเราจะมีไปเพื่ออะไร
อืม อืม โอ้โหวันนี้ผมฟังแล้วรู้สึกมันเปลี่ยน กรอบความคิดไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับรอบก่อนได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ของขวัญแล้วก็ get เป็นระดับหนึ่งวันนี้รู้สึกโอ้โหมันมีแบบ detail ในเรื่องของจิตวิทยาความ make sense ของแสงลมอะไรที่มันฟังแล้วมันแบบ เออเนาะดีอะฟังเสร็จปุ๊บเมื่อกี้แวบขึ้นมาในหัวเลยคืออยากให้ไปดูให้ที่บ้านจังเลย ไม่ต้องเรียนเชิญอาจารย์ไปดูให้ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะครับผม
ยินดีค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ